ฟ้า เดินขึ้นไปบนนั้นดิ ข้างหน้ามาเร็ว มาตรงนี้
ก่อนได้นะครับ เอาดั้งเดิมแล้วทำ
นี่เป็นเครื่องจักสานของจังหวัดพัทลุงนะคะ ถ้าใครมาพัทลุงมาไม่ถึงตลาดใต้โหนด แสดงว่ายังไม่ถึง พัทลุงจ้ะ นี่ของเล่น รูปหนังตะลุง พี่เท่งพี่ทอง และเครื่องจักสานนะคะ
เลยไม่ใช่มันฟ้องนะ
พื้นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดพัทลุงนะคะ เป็นร้านอาหารค่ะ ค่ะวันนี้แม่บูจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศท้องทุ่งนานะคะ ช่วง6 โมงเย็นกว่าแล้วค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ ท้องฟ้าสวยยังไม่มืดเลยค่ะ ช่วงเดือนกรกฎาคม 2568